วันนี้ต้าจะพาทุกคนมาเที่ยวชุมชนตลาดใหญ่เมืองตะกั่วป่าหรือเมืองตะโกลาเมืองเล็กน่ารักสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวสายวัฒนธรรมห้ามพลาดเดี๋ยวต้าพาทุกคนไปดูกันเลย ชุมชนตลาดใหญ่เมืองตะกั่วป่าหรือเมืองตะโกลาเมืองเล็กๆที่มีเอกลักษณ์และเต็มไปด้วยกลิ่นอายของเมืองเก่าแต่เชื่อได้เลยว่ามีหลายคนยังไม่เคยมาย่านเมืองเก่าที่เราควรหาโอกาสมาให้ได้สักครั้งมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์มาช้อปปิ้งและมาถ่ายรูปทริปที่นักท่องเที่ยวสายวัฒนธรรมห้ามพลาดครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เมื่อมาตะกั่วป่านั่นก็คือการนั่งรถสองแถวเหวนตะกั่วป่านะครับรถสองแถวเนี่ยจะพาเราไปจุดท่องเที่ยวสำคัญสำคัญหลายจุดเลยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่า และจุดเช็คอินแรกของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือสะพานเหล็กบุญสูงนะครับโดยสะพานเหล็กบุญสูงเนี่ยมีชื่อเก่าว่าสะพานเหล็กโคกขนุน
เป็นชื่อที่ว่าที่ตั้งโรงถลุงแร่ที่อยู่ข้างในเรียกว่าโคกขนุน
อ๋อ
สายเชื่อมระหว่างถนนราชบำรุงกับ โคกขนุน
สะพานเหล็กบุญสูงเนี่ยเป็นสะพานเหล็กที่มีความยาวสองร้อยเมตรนะครับใช้เชื่อมระหว่างเมืองตะกั่วป่าและโรงแร่ดีบุกนั่นเองนะครับ และจุดเช็คอินที่สองนะครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนเต้าหมิงนะครับทราบมาว่าโรงเรียนเต้าหมิงเนี่ยเป็นโรงเรียนจีนแห่งแรกในตะกั่วป่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า
ถูกต้องค่ะร้อยปี
ตอนนี้ก็คือยังเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดเสนานุรังสรรค์หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดใหม่กำแพงนะครับโดยวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อสมัยพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ หรือสมัยรัชกาลที่สามตอนต้นใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โดยการก่อสร้างเนี่ยเป็นแบบเรียบง่ายนะครับหน้าบันเนี่ยจะไม่มีช่อฟ้าหรือใบละกานะครับโดยต้นแบบของวัดแห่งนี้นะครับมาจากวัดมหันนภารามที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเอง
ใช่ค่ะใช่
ตอนที่ตะกั่วป่ามีเจ้าเมืองครับข้างในอุโบสถตรงนี้ยังเป็นที่ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้นะครับเมื่อคุณมาเดินเล่นเมืองเก่าตะกั่วป่านั่นคือการแต่งกายย้อนยุคแบบที่ต้าใส่อยู่ตรงนี้นะครับชุดนี้เขาเรียกชุดอะไรครับ
เป่าถึงจวงค่ะ
เป่าจึงจวงอ่าก็คือเป็นชุดย้อนยุคของชาวตะกั่วป่า
ลองดูกับ ชาวตะกั่วป่าที่เราได้วัฒนธรรมมาจากคนจีนแต่ด้วยวัฒนธรรมนี้มันถ่ายทอดมาถึงคนในตะกั่วป่าก็มาตัดใส่เป็นการแต่งกายย้อนยุคใน ชุมชนท่องเที่ยวเมืองเก่าตะกั่วป่า
อ่านอกจากการท่องเที่ยวและทำกิจกรรมในชุมชนตลาดใหญ่เมืองตะกั่วป่าแล้วนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนั่นก็คือการกินขนมพื้นเมืองเดี๋ยววันนี้ต้าจะพาทุกคนมาชิมสามขนมพื้นเมืองในตำนานรับรองว่ารสชาติอร่อยเดี๋ยวเราไปสัมผัสวิถีชุมชนกันเลยครับ เกี๊ยมโก้ยหรือขนมถ้วยเค็มทำจากแป้งข้าวเจ้าโรยหน้าด้วยหอมเจียวต้นหอมและกุ้งแห้งทอดกินกับน้ำจิ้มรสชาติเปรี้ยวหวานออกรสเผ็ดนิดๆมาตะกั่วป่าพลาดเมนูนี้ไม่ได้เลยครับ บีไทยบักหรือลอดช่องสิงคโปร์ถือเป็นขนมหวานพื้นเมืองจังหวัดพังงาสืบทอดจากชาวจีนฮกเกี้ยนตัวแป้งเป็นเส้นสีขาวและแดงทานคู่กับน้ำแข็งและน้ำเชื่อมรู้สึกกระปี้กระเป๋าอร่อยมากๆเลยครับ ขนมหม้อฉีขนมโบราณของดีตะกั่วป่าขนมสองแผ่นดินกัดกินนุ่มลิ้นอร่อยไม่รู้ลืมลักษณะจะคล้ายๆกับขนมโมจิด้านนอกจะเป็นแป้งข้าวเหนียวหนุบๆส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นถั่วผสมน้ำตาลและงากัดกินนุ่มลิ้นอร่อยไม่รู้ลืมจริงๆครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบงานฝีมือนะครับพวกเย็บปักถักร้อยต้องนี่เลยด้วยรักจากใจของฝากปาเต๊ะนะครับเพราะว่าผ้าปาเต๊ะเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผ้าถุงยังสามารถนำมาทำเป็นของใช้ต่างๆได้อีกด้วย และตอนนี้ต้าก็อยู่กับกิจกรรมสองแถวรอรักเก่าแต่เก่านะครับเป็นการระบายสีโมเดลรถสองแถวเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าจะออกสวยแค่ไหนเชียว ชุมชนตลาดใหญ่เมืองตะกั่วป่ายังมีวิถีชุมชนที่น่าค้นหาอีกมากมายหวังว่าครั้งต่อไปการปักหมุดการท่องเที่ยวของเพื่อนๆนะครับจะเลือกมาปักหมุดที่นี่แล้วคุณจะหลงรักวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนตลาดใหญ่เมืองตะกั่วป่าเหมือนพี่ต้าล่ะ